หลบในอะค่ะ ไม่มีชั้นตาอะไรอย่างเงี้ย
ปัญหาไขมันชั้นตา
ปัญหาที่ชั้นตาไม่เท่ากัน
คือตอนแรกตามาไม่เท่ากัน แล้วก็คิ้วตกข้างหนึ่งนะฮะ
เป็นคนมีแบบชั้นตาหลบในอะค่ะ เหมือนถ้าเกิดถ่ายรูปจะชอบทำหน้าแบบนิ่งๆ เพื่อจะได้เห็นชั้นตา แต่ถ้าเกิดยิ้มเมื่อไหร่ก็คือจะไม่เห็นเลย จะแบบหายไปเลยอะค่ะ
พอใจมาก บวมน้อยมาก วันที่2ก็ยุบแล้วนะ จริงๆ
ชอบมากค่ะ
รู้สึกชอบชั้นตาที่ทำเลยค่ะ ตั้งแต่ครั้งแรกที่เห็น
บวมจริงๆก็แค่1วันนะคะ พอวันที่2ก็เริ่มยุบลงแล้ว
มันนิดเดียว แทบแบบไม่บวมเลย แต่คือแบบแดงนิดนึง
แต่ถือว่าโอเคเลยแผลสวยมาก
ใช่ครับ คือมันจะไม่แทบไม่เห็นแผลเลย เนียนมาก
เหมือนแผลที่หลังจากการทำอะค่ะ มันจะไม่แบบเป็นเหมือนตะขาบอะถ้าแบบนั้นหนูกลัว
ชอบมากค่ะ ดูเป็นธรรมชาติ เดี๋ยวต้องรอให้ยุบลงกว่านี้อีกนิดนึงก็จะดูเป็นธรรมชาติมากกว่านี้ค่ะ ใครนะคะที่อยากจะมีชั้นตาที่สวยขึ้นหวานขึ้น หรือว่ามีปัญหาเกี่ยวกับชั้นตาค่ะ แนะนำให้มาที่นี่เลยค่ะ Grand Esta Clinic ค่ะ รับรองว่าจะไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ
ใครที่สวยอยู่แล้วอยากสวยเพิ่มก็เข้ามานะคะ
แนะนำมาที่นี่เลยค่ะ
สามารถเข้ามาปรึกษากับคุณหมอดูก่อนได้นะคะที่ Grand Esta Clinic ค่ะ
รับรองชอบค่ะ